ขอยังไง มันเป็นยังไงอาการน้ำลายไหลเนี่ย ฮะ มันเป็นยังไงอาการน้ำลายไหลเนี่ย ไหนทำท่าขอยังไง ขอ อ๋อ นี่ท่าขอเหรอ อ๋อ ต้องเอามือมาอย่างนี้ แล้วยังไง น้ำลายไหลเลยเหรอ มันคืออะไร ทำไมน้ำลายไหลเนี่ย มันคืออะไร มันคืออะไรเนี่ย อะไร <laughs> เอาเบิ่งเด้อ เบิ่งน้ำลายไหล มันคืออะไร ใช่อาหารเธอไหมเนี่ย มันอาหารคนไม่ใช่หรือ อ่ะ เถิบมา น้ำลายไหลละ เอา ทำไมกล้องไม่ชัด อ่ะ เถิบมา มา เถิบมา น้ำลายไหล อาจจะซูมให้ดูนะ เห็นของกินแล้วเนี่ย น้ำลายจะไหล แม่ แม่เนี่ย คืออาการที่บ่งบอกได้ของเขา เห็นของโปรด อ่ะ เถิบมา มาใกล้ๆ มา อ่ะ ค่อยๆ อ่ะ ลาเต้ ค่อยๆ อันนี้คือถ้ารู้สึกว่าของโปรดอยู่ตรงหน้า จะสองขาหน้าอย่างนี้ แล้วก็น้ำลายนี่จะ อ่ะนะ อันนี้ของโปรดเธอเหรอ อันนี้ของโปรดเธอเหรอ เหรอ มันแซ่บบ่ มันแซ่บติ เบา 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 เตี้ยเอ้ย คุณเตี้ย คุณเตี้ยเอ๋ย เอาอีกไหม ขอไหน ขอทำยังไง ขอ ขอก่อน เอา ขอยังไง ขอหน่อย ขอ ขอทำยังไง ขอ ขอทำยังไง ไหนนอนขออย่างนี้เมื่อกี้สิ ขอ ขอหน่อย อย่าเยี่ยวใส่หน้าบ้านเด้อ บัดนี้เด้อ มันกุยเด้อ ใครขี้ ใครเยี่ยวใส่หน้าบ้านทีเนี้ย เข้าใจไหม กินอิ่มแล้วต้องไปขี้ข้างไหน เยี่ยวขี้ใส่หน้าบ้านมันได้บ่ ได้ไหม เอาจริงๆ